อิงดาวพยายามดึงประตูด้านคนขับ แต่ติดขัด เธอวิ่งอ้อมไปเปิดประตูฝั่งผู้โดยสาร ใช้แรงทั้งหมดที่มีลากตัวชายแปลกหน้าออกมาท่ามกลางสายฝนหนักคุณ คุณได้ยินฉันไหม เธอเขย่าตัวเขาเบาๆ เสียงฟ้าคำรามกึกก้องเหนือท้องฟ้า แสงฟ้าแลบแหวกม่านมืดครึ้มของค่ำคืน ฝนเทลงมาจากฟ้าอย่างไม่ปราณี เปียกชุ่มไปทั้งถนนสายเล็กที่ทอดยาวออกนอกเมองอ อิงดาว หญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปี กำลังเดินกึ่งวิ่งกึ่งหลบฝน มือข้างหนึ่งกางร่มผืนเก่า อีกข้างกอดถุงยาที่เพิ่งซื้อจากร้านขายยาข้างตลาด เธอต้องรีบกลับบ้านให้เร็วที่สุด เพราะยายทองใบที่นอนป่วยอยู่บนเตียงในบ้านไม้เก่ากำลังรออยู่ ยารักษาอาการปวดเป็นสิ่งเดียวที่จะช่วยบรรเทาความทรมานของคนแก่ แม้ร่มผืนนั้นจะกันฝนได้เพียงครึ่ง แต่เธอก็ไม่คิดหยุด ร่างเล็กเปียกชื้น แต่หัวใจยังเข้มแข็ง ทันใดนั้นเสียงครืนดังสนั่น รถยนต์คันหรูสีดำเสียหลักพุ่งชนเสาไฟข้างทางไม่ไกลจากที่เธอยืนอยู่ กระจกหน้ารถแตกละเอียด เสียงแตรดังค้างท่ามกลางสายฝนที่กระหน่ำไม่หยุด หัวใจของอิงดาวเต้นแรง เธอหันซ้ายขวา ไม่มีใครเลย ถนนสายนี้เปลี่ยวเกินไป เธอวิ่งเข้าไปทันที แม้จะกลัว แต่สัญชาตญาณบอกว่าคนในรถต้องการความช่วยเหลือ ในเบาะคนขับคือนนท์ชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ในชุดสูทสีน้ำเงินเข้ม ใบหน้าคมเข้มเปรอะเปื้อนเลือดจากบาดแผลตรงหน้าผาก มือทั้งสองยังจับพวงมาลัยแน่น ร่างกายหมดแรงเอนพิงเบาะ อิงดาวพยายามดึงประตูด้านคนขับ แต่ติดขัด เธอวิ่งอ้อมไปเปิดประตูฝั่งผู้โดยสาร ใช้แรงทั้งหมดที่มีลากตัวชายแปลกหน้าออกมาท่ามกลางสายฝนหนักคุณ คุณได้ยินฉันไหม เธอเขย่าตัวเขาเบาๆ ใบหน้าเปียกน้ำฝนจนแยกไม่ออกว่าเป็นน้ำตา หรือน้ำฝนที่ไหลลงมา เสียงครางเบาๆ ดังลอดจากริมฝีปากของนนท์ดวงตาคมปรือขึ้นชั่วครู่ ก่อนจะปิดลงอีกครั้ง เธอไม่รอช้า ใช้โทรศัพท์กดเบอร์ฉุกเฉิน แจ้งตำแหน่ง แล้วพยายามหาผ้าเช็ดหน้าของตัวเองกดแผลเลือดไม่ให้ไหล เวลาผ่านไปนานเหมือนชั่วโมง ทั้งที่จริงเพียงไม่กี่สิบนาที รถพยาบาลก็มาถึง นนท์ถูกนำขึ้นเปลโดยไม่รู้สึกตัว เจ้าหน้าที่ถามชื่อและรายละเอียดคนเจ็บ แต่เธอตอบไม่ได้ รู้เพียงว่าเขาคือชายแปลกหน้าที่บังเอิญเจอในค่ำคืนฝนพรำ เธอตัดสินใจตามไปโรงพยาบาล แม้ยายทองใบยังรออยู่ที่บ้าน แต่ใจเธอไม่อาจทิ้งคนเจ็บให้เผชิญชะตาเพียงลำพัง กลิ่นยาฆ่าเชื้ออบอวลไปทั่วห้องฉุกเฉิน แสงไฟสีขาวสว่างจ้า เจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือผู้ป่วยที่ถูกนำเข้ามา อิงดาวนั่งอยู่ข้างนอก มือกำแน่นราวกับเกาะเกี่ยวกับความหวัง เสียงฝนยังสาดลงบนหลังคาโรงพยาบาลไม่หยุด เวลาผ่านไปจนเกือบเช้า หมอออกมาบอกว่า ชายคนนั้นปลอดภัยแล้ว มีแค่บาดแผลฉีกขาดกับกระทบกระเทือนเล็กน้อย ต้องพักฟื้นสักระยะเธอถอนหายใจด้วยความโล่งอก รู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก